โอเคค่ะ
ครับผม
เลยค่ะค่ะ
ก็รู้สึกดี
ลงมาจากรันเวย์เลย
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่าโล่งอกมากเหมือนเพิ่งทำคลอดเสร็จ <laughs> เพราะทุกครั้งที่ทำโชว์อ่ะมันก็จะตั้งใจทำแล้วก็ปีครั้งนี้มันเป็นฉลองอายุ หกสิบ ปีกับแบรนด์ของ Friday ยี่สิบเจ็ด Friday มันก็จะเป็น สามสิบห้า ปีของอาชีพนี้ มันก็เลยเป็นการเดินทางของเอาคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นรุ่นใหญ่มาเจอกัน เพราะว่าเราจะครั้งนี้มันจะมีโชว์ซึ่งมีต่อนันทภพมีไอซ์สื่อกับพี่ลูกเกดเนี่ยจะเป็นนางแบบที่เคยเดินกับเราในในในเซตแรกของการเข้าก่อนเข้าวงการเราก็จะมีเด็กเซตใหม่ที่กำลังจะคลอดมาใหม่อะไรประมาณนี้ครับผม
เป็นยังไงบ้างพอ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 จบโชว์แล้วแบบ feel อะไรยังไงบ้างคะใจฟูแค่ไหน
อย่าง อย่างที่บอกว่าพอจบโชว์แล้วเนี่ยความรู้สึกมันจะเหมือนผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกเสร็จมันจะมีความบอกว่ามีความปิติยินดีมีความสนุกแล้วก็มีความเหนื่อยในครั้งหนึ่งที่ที่ได้ทำโชว์ในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ของคอนเซ็ปต์ในครั้งนี้เป็นยังไงคะ
คอนเซ็ปต์ครั้งนี้ของ ยี่สิบเจ็ด Friday ก็ใช้ชื่อคำว่า We are all human ก็จะใช้ว่าทุกคนคือมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นนางแบบได้มีสิทธิ์ที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองมีความฝันได้จะสังเกตว่าในแบรนด์ของ Friday เนี่ยจะไม่ได้มีในแบบที่สูงหรือต้องมีมาตรฐานของคนทั่วไปของเราเนี่ยใช้ character แล้วก็อายุไม่เกี่ยงความรู้สึกเพศไม่เกี่ยงทุกอย่างใช้ความรู้สึกของความเป็นมนุษย์มาเป็นการเดินทางครั้งนี้
ก็เรียกได้ว่า happy ผลงานที่ออกมา
ก็รู้สึกว่า happy ครับรู้สึกว่าได้เสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของแฟชั่นโดยส่วนใหญ่ของแฟชั่นเนี่ยทุกคนจะคิดว่าทุกคนต้องสวย
อ่า
ต้องเท่ต้องสูงต้องแบบแบบ in trend แต่ครั้งนี้เป็นการเดินทางแบบของคนที่ไม่จำเป็นต้องมีขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่ได้หล่อหรือสวยเหมือนเขาเราหา character ที่ชัดเจนของเราให้เจอก็พอครับ
เหมือนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่แบบแบบตอนนี้สังคมกำลังให้ทุกคนมีแบบว่าจุดดีของตัวเองให้ชื่นชมในส่วนที่ดีของตัวเองอะไรประมาณนี้
ใช่พี่เชื่ออย่างนั้นว่าในสังคมของเราอะฮะในในด้านแฟชั่นเนี่ยจะถูกมองในเรื่องของการสร้างตัวตนให้หล่อให้สวยไว้ก่อนแต่จริงๆสิ่งที่เรามีในตัวตนเราอะอย่าคิดว่าเป็นปมด้อยเราอาจจะไม่ได้สูงเท่าเขาแต่เราเอาส่วนนั้นอะมาค้นหาสิ่งที่มีของเราก็พอเลย
เรียกเรียกว่าพอโชว์นี้จะช่วยทำให้แบบเหมือนสังคมเปิดกว้างแล้วก็มองเห็นความงามมากขึ้นไหมคะแบบนี้
พี่ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นพี่เชื่อว่าในการโชว์ครั้งนี้มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่เหมือนเขาแต่เราถ้าเราหาตัวตนของเราได้มีความแข็งแรงในทางความคิดแล้วสร้างตัวเองให้ชัดเจนอ่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะยืนบนเวทีของตัวเองได้เลย
แล้วกับน้องๆในแบบอ่าวันนี้ที่มีการ present เสื้อผ้าเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็รู้สึก happy นะครับเพราะว่าในโชว์ครั้งนี้มันจะมีน้องบางคนเนี่ยยังไม่เคยเดินแบรนด์ของโชว์ใหญ่ๆแบบนี้เลยเราจะรู้สึกว่า happy มากเพราะเวลาการเดินโชว์ใหญ่ๆแบบนี้มันสามารถสร้างโปรไฟล์ที่ดีให้เด็กเอาไปต่อยอดในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นในแบบเป็นโฆษณาเป็นดาราได้อีกครับผม
แล้วกับการร่วมงานนะคะ บี ไอ ดับเบิลยู ทุกปีมาทุกปีด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้การได้มาทุกปีทุกครั้งของ Friday มันก็เหมือนการได้มาทำสอบไล่อะฮะ ถ้าเกิดเราได้ทำแล้วมีคนผลตอบรับที่ดีเราก็รู้สึกว่าเราได้สอบผ่านเราก็ดีใจกับสิ่งที่มันได้ทำแล้วเราก็เดินทางต่อในปีหน้าเลย
อยากให้แบบแชร์เอ่อมุมมองไอเดียของน้องๆรุ่นใหม่ ที่แบบว่าอยากจะลุกมาแต่งตัวแล้วก็คือแบบว่าแบบโชว์ของอันนี้เป็นแรงบันดาลใจในการแบบใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเนี่ยติดก็อยากให้คนรุ่นใหม่หรือเด็กไทยทุกคนเนี่ยมีความกล้ามีความสนุกกับชีวิตมากกว่าเพราะบททุกทุกครั้งเนี่ยเราจะชอบแต่งตัวตามคนอื่นแต่งตัวตามคนอื่นมองแต่จริงๆแล้วว่าเราถามเราตัวเองก่อนแล้วแต่งตัวให้คนอื่นเราแต่งตัวให้ตัวเองมองก่อนแล้วมีความสุขกับตัวเองก่อนเราไม่ต้องสนใจในสิ่งที่ตัวเองคิดเพราะเรารู้สึกว่าตราบใดที่เราเดินทางให้คนอื่นหรือแต่งตัวให้คนอื่นมองอ่ะหรือตามคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงเราจะเหนื่อยไปเสียเปล่าๆก็จงสนุกกับชีวิตแล้วลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองมีความสุขก็พอครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ